สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ 21 มีนาคม 2565 นะมาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เซ็ตก่อนนะตามธรรมเนียมของทุกวันนะครับของทุกวันคือเซ็ตตอนนี้เนี่ย <coughs> ยังเป็น HA สีเขียวอยู่นะครับ HA สีเขียวอยู่ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ ด้านบนนะแต่ถ้า เราดู candle แล้วเนี่ยแม่ มันขึ้นแปะแล้วแบบ กลับตัวเป็นสีแดงแบบนี้นี่ ยังไงอยู่นะยังไงอยู่นะเดี๋ยวเราไปดู time frame สั้นๆก่อน โอเค time frame สั้นๆนะครับ time frame 1 ชั่วโมงเห็นปะครับ ยังคอเคลียร์อยู่ตรงนี้นะครับยังคอเคลียร์อยู่ตรงนี้อยู่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่าต้าน 1,682 เนี่ย ค่อนข้างแข็งนะค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้น อ่ะจับตาดูนะจับตาดูนะครับ แนวต้านนี่แหละ 1,682 แนวรับ 1,660 นะ โอเค มาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่านะ หุ้นรายตัวตัวแรกนะ KBank เป็นแนวโน้มขาขึ้นคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่154 บาท 50 สตางค์แนวต้าน 175 นะครับ ยังมองเป็น ไซด์เวย์ได้นะสำหรับ KBank ถ้าไม่หลุด ตรงนี้นะ โอเคถัดไป PTTEP อ่ะ กลับตัวนะกลับตัว HA เปลี่ยนสีนะครับ HA เปลี่ยนสีนั่นหมายความว่าเราจะเลื่อน แนวรับมาวางไว้ตรงนี้141บาท50 สตางค์เป็นแนวรับนะครับแนวต้าน158 บาท ถ้า จะเป็น2เขียวนะถ้าจะเป็น2เขียวจะต้องเท่าไหร่2เขียวคือ150 บาทจะเป็น2เขียวนะครับ150 บาทจะเป็น2เขียวนะ2เขียวก็ มีโอกาสขึ้นไปที่158ขึ้นไปทดสอบนะมีโอกาสเฉยๆนะไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นไปจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าอ่านจากกราฟเนี่ยถ้าสีเขียวเนี่ยมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้า2เขียวมามีโอกาสนะครับ ถัดไป CPO อ่ะ CPO ชนตรงนี้แล้ว ย่อหน่อยนะชนตรง67บาท75สตางค์มีย่อหน่อยแต่ก็ ยังลุ้นได้นะยังลุ้นได้นะครับคนที่มีของวาง stop loss ไปที่66บาทนะลุ้นไปทดสอบ70บาท25สตางค์คือบริเวณไฮเดิมของตรงนี้นะครับไฮเดิมของตรงนี้นะ ลุ้นหน่อยนะลุ้นกันหน่อย CPO นะครับถัดไป JTS โอ้ตัวนี้โหดมากนะ คือ คุณจะเทรดเขาต้องใจแน่นๆนะตัวนี้เพราะว่าอะไรเนี่ยตอนที่เขาลงเนี่ยเขาลงที 50% นะครับ ไม่ได้ลง 5% 10% นะ2วันลง 50% นะ เห็นป่ะ นะครับถ้าจะไปเทรดก็ หุ้นตัวนี้เร็วแรงแซงนรกนะ fast 8 fast 9 <laughs> นะคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่162 บาทแนวต้าน1แนวต้านที่1เนี่ยอยู่ที่322แต่ถ้าผ่านได้นี่เป้านี้เลยนะ430นะครับหุ้นนี้หุ้นบ้าหุ้นบอนะครับหุ้นแบบ ขึ้นโอ้โห ดูดิขึ้นตั้งแต่2บาทอ่ะ มีนาปีที่แล้วเองนะมาจนถึงมีนาปีเนี้ยอ่ะให้ดู มีนาปีที่แล้วตรงนี้ใช่ไหม มีนาปีเนี้ยคุณดูดิ แม่งขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ โคตรเยอะ เนี่ย152เด้งอ่ะ ปีเดียว โอ้โหสุดจริงๆนะครับ เราเคยเทรดช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆไม่คิดว่าโอ้โห คือ ดอกแรกที่เนี่ยซื้อจาก2บาทมาตรงนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ5เด้ง6เด้งนะ โอ้โดนนี้เข้าไป สุดจริงๆนะครับตัวนี้ นะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ หุ้น จัสมินนะครับ ไปเรื่อยนะครับไปได้เรื่อยๆแหละครับ นะโอเคถัดไป PTT เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ38บาทถึง40บาทนะครับคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่38บาทแนวต้าน40บาท41บาทนะ ถัดไป BDMS โอ้สองแดง สองแดงขอดูแท่งเทียนก่อนอ่ะยังสบายใจได้อยู่เพราะว่าแท่งเทียนยังเป็นสีเขียวนะครับโอเค นะ คนที่มีของ วาง stop loss ไว้ที่25บาทนะครับ แนวต้าน26บาท50สตางค์นะ ถัดไป SCB ขึ้นมาทดสอบแนว121บาท50สตางค์แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถยืนเหนือได้นะเพราะฉะนั้นรอก่อนรอให้เขายืนเหนือให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันนะ ยืนเหนือ122 บาทให้ได้ก่อน ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ถ้ายืนได้แนวต้าน 138 บาทนะครับ 138 บาท ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 114 บาทก่อนนะ ถัดไป Advance เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ 221 บาทถึง 242 นะ คนที่มีของวาง stop loss เลื่อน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  stop loss มาวางไว้ที่ 125 บาทนะครับ125 บาทนะ ยังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อนะ เพราะว่ายังเป็นสีแดงอยู่นะครับ ถัดไป DTAC 2 เขียวแล้วนะ 2 เขียวแล้วนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 46 บาท แนวต้าน 51 บาท 50 สตางค์ 56 บาท 75 สตางค์นะครับ สวยดีนะ DTAC สวยดี ถัดไป Land and House ย่อลงมาที่แนวรับพอดีนะครับ สวยเหมือนกัน 3 เขียวนะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 9 บาท 95 สตางค์นะครับ เป็นอย่างน้อยนะ จากกราฟใช่ปะเนี่ย เป็นแบบนี้ไหมมีโอกาสทำ higher high นะ แบบนี้นะครับสำหรับตัว DTAC นะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงมองถึง 10 บาท 50 หรอก มองว่าเป็น sideway ในกรอบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้า sideway เนี่ยมันก็ยังมี gap ตรงนี้ถูกไหมถึง9บาท 95 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ โอเคนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ อยากรู้จุดเข้าซื้อจุดขายนะครับ ว่าเข้าซื้อตรงไหนขายตรงไหน มันถึงจะเป็นจุดที่ดีนะครับ แล้วซื้อเข้าไปแล้วรันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีสอนในต้นเดือนหน้านะครับสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามทางไลน์ได้นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ